จ้า สวัสดีวันหยุดค่ะ มื้อนี้ก่อนสิออกไปตัดลำมันเนาะค่ะเนาะ คุณครูมีสาระดีๆ สิมาบอกค่ะ อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ที่ทุกคน หลายคนแล้วในนี้อาจจะเฮ็ดเป็น แต่ว่าหลายคนแล้วที่คุณครูเข้าไปในหน้าเฟซเนาะค่ะเนาะ เวลาคุณครูไปแสดงความคิดเห็น หรือว่าคุณครูไปเยี่ยมบ้าน คุณครูก็ยังเห็นโฆษณา คุณครูก็ยังเห็นแท็กที่แท็กการพนัน หรือว่าแท็กอื่นๆ นะคะ ที่มันบ่พึงประสงค์ อาจจะเฮ็ดให้เราผิดกฎได้เนาะ ในหน้าเฟซเราน่ะแหมค่ะ คุณครูก็เลยเอาวิธีการตั้งค่าแท็กนะคะ มีผู้ใดแท็กเฮามา แท็กเฟซเฮามา ถ้าสมมุติว่าเฮาตั้งค่าไว้ว่า เฉพาะฉัน สิบ่มีผู้ใดสามารถเห็นแท็กเฮาได้เลยค่ะ สิเห็นได้แต่เฮา นอกจากว่าเฮาสิไปกดรับแท็กคนอื่น คนอื่นในที่เป็นหมู่ในเฟซเฮาจั่งสิสามารถมองเห็นได้เนาะค่ะ หรือบางแท็กนะคะ มันบ่ให้เฮาเห็นเด้ค่ะ ถ้าเฮาบ่ตั้งค่า มันจะไปโชว์หน้าเฟซเฮาเลย แล้วสำหรับครีเอเตอร์เนาะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นภาพลามกอนาจารจั่งซี้ สิเฮ็ดให้เฮาผิดกฎทันทีเลยค่ะ คือคุณครูเคยผ่านมาแล้วก่อนหน้านี้ ที่ก่อนคุณครูจะเปิดตั้งค่า หมู่สนิทคุณครูนะคะ นางก็ทักมาว่า เอ้า มึง เฟซมึงคือมีภาพโป๊ขึ้นมาแบบนั้น ไปเบิ่งดู ไปตั้งค่าการแท็กไว้ดู เป็นหยังคือปล่อยเขาแท็กเข้ามาในเฟซเจ้าของ คุณครูก็เลยไปตั้งค่านะคะ มื้อนี้คุณครูก็เลยเอามาบอกวิธีการตั้งค่าเด้อค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปเบิ่งกันจ้า เดี๋ยวคุณครูจะลงให้ต่อจากนี้ค่ะ ไปดูกันนะคะ อันดับแรกเนาะค่ะ เฮาเข้าไปที่เฟซค่ะ เข้าไปที่เฟซเฮาเนาะ แล้วก็กดไปหน้าโปรไฟล์เฮาค่ะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่า เห็นบ่คะ รูปฟันเฟืองอะเนาะ ไปตั้งค่า แล้วก็เลื่อนขึ้นไปตรงที่ เลื่อนไปเบิ่งเรื่อยๆ ค่ะ มันสิมีอยู่ค่ะ เห็นบ่คะ โปรไฟล์และการแท็ก เห็นบ่ ที่คุณครูชี้อยู่เนาะ ค่ะ เฮาก็กดเข้าไปเบิ่ง อันนี้คุณครูกดเข้าไปเบิ่งบล็อกก่อน อันนี้คุณครูตั้งบล็อกไว้สำหรับคนที่ส่งภาพโป๊มาหาคุณครู เฮาเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์และการแท็ก นี่ค่ะ การแท็กคุณครู คุณครูสิตั้งค่าว่าเฉพาะฉัน เฉพาะฉัน คันเฮาสิเลือกจั่งใดเนาะ เฮาก็กดไปเบิ่งค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันสิมีทุกคน เพื่อน เพื่อน เพื่อนยกเว้น เพื่อนที่เจาะจง คุณครูเลือกเฉพาะฉันค่ะ ผู้ใดแท็กเข้ามา มันก็สิเป็นเฉพาะฉันหมด แล้วก็นี่ค่ะ มีคนแท็กคุณ คุณต้องการให้ใครเห็นโพสต์นั้นได้ หากคุณเพิ่มกลุ่มไปยัง คุณสามารถโพสต์เห็นได้ อันนี้เฮาก็เลือกคือเก่าค่ะ เลือกเฉพาะฉันคือเก่า ไผแท็กมาหรือว่าอันที่เฮาบ่สามารถเห็นได้ มันก็สิบ่ไปอยู่ในหน้าเฟซเฮาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปค่ะ นี่คุณครูก็สิพามาเบิ่งการดู เห็นบ่ค่ะ การตรวจสอบสิ่งที่คนอื่นเห็นบนเฟซของคุณ บนโปรไฟล์ของเรา อันนี้เราบ่สามารถมองเห็นค่ะ แต่ว่าคนอื่นสามารถมองเห็นของเราเด้อนี่เด้อ ไปตรวจเบิ่งเด้อค่ะว่าผู้ใดถูกแท็กอิหยังมาบ่ เข้าไปเบิ่งตรงนี้ค่ะ คนอื่นสิมองเห็นเราตรงนี้ แต่ว่าเราบ่เห็นค่ะ นี่ล่ะค่ะ เข้าไปเห็นบ่ หน้าแรกคุณครูมันจะเป็นการติดตามเนาะ เพราะว่าเพื่อนคุณครูมันเต็มแล้ว มันจะเป็นการติดตามแทนการเพิ่มเพื่อนค่ะ นะคะ แต่ว่าคุณครูบ่สามารถถูกใจอิหยังได้เด้ อันนี้คือคนอื่นมองเห็นเรา ถ้าสมมุติว่าเขาแท็กอิหยังเรามา เราไปตรวจสอบเบิ่งแล้วเราก็ไปลบทิ้งจากตรงนี้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ คุณครูเอาสาระดีๆ มาฝากค่ะ ยามเช้าอาจจะบ่ได้เป็นอิหยังมากมาย สำหรับคนที่เพิ่นรู้แล้วเนาะ สำหรับคนที่บ่รู้อาจจะมีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ คุณครูก็ไปเห็นโปรไฟล์หลายๆ คนที่คุณครูเข้าไปเยี่ยมมา ยังมีโฆษณาที่เป็นการพนันเข้ามาอยู่ค่ะ คุณครูก็เลยแนะนำเรื่องตั้งค่าการรับแท็กไว้ค่ะ คุณครูก็มีเรื่องดีๆ มาฝากส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกๆ คนผ่านการตั้งค่าในทุกระดับไปค่ะ ปังๆ ค่ะ